พันธ์นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางแม่พันธุ์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมหลังจากชุดต่องวดแม่ฝันดีไหมแม่ หลังจากปล่อยชุดต่องวดมาแล้วเนาะแม่เนาะมีความฝันในเพิ่มเติมไหม
ฝัน
หลังจากไปจุดธูป
ก็ฝัน
เออ
จ้ะฝันอยู่
ครับครับหลังจากไปจุดธูปขอปู่ขอปู่ตอนนั้นเนาะได้เจ็ดแปดสามใช่ไหมแม่
ธูปเลขธูป
เลขทูบเจ็ดแปดสามนะครับ แล้วเลข แล้วเลขความฝันแม่คุณแม่ฝันยังไงนะฝันแต่ต่องวดแม่
ฝันแต่ต่องวดว่าได้กินข้าวตรงตรงทางสามแยก ไปเที่ยวตลาดบุรีรัมย์มา
ครับ
เหนื่อยขอข้าวเขากิน
อ๋อ ครับผม
ก็เลยตีออกมาได้ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
ไอ้ตัวหนึ่งก็เก้าหกแปดหก
ครับครับแม่
แล้วก็ห้าสาม
อืมครับ
เลขธูปได้เจ็ดแปดสาม
ครับครับแม่ อืม
ค่ะ
ส่วนตัวนี่ ที่คุณแม่ฝันเพิ่มเติมของโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ฝันในลักษณะไหนแม่
ฝันแต่ว่าตำรวจจับ
อ๋อฝันว่าตำรวจจับ
ตำรวจจับใส่กุญแจมือพร้อมนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ก็เลยอาละวาดกันบอกว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วมาจับทำไมมันเรื่องอะไร
เออ
แล้วก็เมื่อคืนก็ฝันว่าตำรวจจับลูกน้อยอีก
อ๋อตำรวจจับ
จับทั้งสองคนจ้า
อาจารย์น้อยอีก อื
แม่ว่าเลขไม่อยู่แล้วแหละ
ม เออ ไม่เลขแม่ก็เลขอาจารย์น้อยเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดนี้นะครับ แล้วอันตัวนี้นี่ศูนย์สองศูนย์หรือว่าตัวคุณแม่ปล่อยมาเนี่ย
อืม
ได้ไปหยิบจับหรือไปซื้อไว้หรือยังแม่
ยัง
อืม เอารอวันเลขออกเดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาหนีอีกแล้วแม่
หนีอีกเนาะ
เออไปถึงเดี๋ยวเจ้าเขาไม่อยู่นะแม่
ลูกชายเข้ามาแล้วล่ะ
อืม
ลูกชายคนโตมา
ครับครับผม
ค่ะ
ไหว้วานให้เขาไปหยิบให้
เออครับ
ทีนี้ ดูเหมือนวันที่ลูกชายคนโตก็จะมาถึง
ครับ
พ่อเหมือนได้ยินเสียงคนกระซิบในหูว่าทำไมไม่เอาเออห้าเก้าสามอีกหางหนึ่งล่ะห้าเก้าสาม
ใคร อันนี้ใครได้ยินแม่
แม่
แม่ได้ยิน
อืม นอน
อ๋อ
นอนใกล้สว่างแล้วค่ะโอ้ยมัน
ครับครับแม่
ไอเราก็เถียงเขาว่า มันหลายตัวแล้วกลัว
เออ
กลัว FC เขาจะว่าเยอะเนาะหลายตัวเนาะ
เออ ครับผม
หางเดียวห้าเก้าสาม
อ๋อหางเดียวห้าเก้าสามว่างั้นใช่ไหมแม่
ว่างี้ จ้ะ มันก็ตัวเดียวกันกับห้าสามแต่เพิ่มขึ้นมาเป็นเลขเก้าตัวนึงกลับ
อ๋อครับผม
กลับหัวด้วยเด้อเป็นหก
เออๆครับผม เป็นห้าหกสามเนาะแม่เนาะ
จ้ะห้าหกสามห้าเก้าสาม
เออ ครับ อันนี้คุณแม่ได้ยินเองใช่ไหมแม่ห้าเก้าสาม
จ้ะได้ยินแว่วๆแม่ก็เลยว่า
อื ม
FC คงจะตัดซื้อเป็นอยู่หรอกเนาะสามตัวสองตัว
เออ 593
แล้วก็ฝันตำรวจจับนี่ก็สองคืนติดนะ
อ๋อ ฝัน 2 คืนติดนี่ฝันก่อนที่จะได้ยินเสียงกระซิบใช่ไหมแม่?
จ้ะ
อืม ก็คือว่าหลังจากที่จุดธูปขอมาประมาณกี่วันถึงฝันว่าตำรวจจับแม่?
แล้วว่า ฝันเมื่อ คืนก่อนก็เมื่อคืนก็ฝันว่าตำรวจจับ
อืม
จับทั้งแม่จับทั้งอาจารย์น้อย
อ๋อ ครับผม
นั่งเถียงกันกับตำรวจ
อืม เออ
ว่าเรานั่งเล่นกันเฉยๆมาจับทำไม แล้วจับแม่อาจารย์น้อยไม่ได้จับใส่กุญแจหรอก
ครับ
แต่แม่เนี่ยก็ใส่กุญแจมือสองข้าง
อ๋อ ใส่กุญแจมือแม่ 2 ข้างเลย
แม่ก็เลยว่า เออเลขที่ปล่อยไปคงจะอยู่แล้วแหละ
อืม ปกติถ้าฝันในลักษณะนี้เขาว่าเลขมันจะเข้าใช่ไหมแม่?
ใช่
อืม
บางทีบางคนนะ แต่แม่มั่นใจว่าเข้า
อืม มั่นใจว่าเข้าไม่บนก็ล่าง ไม่ 2 ก็
จ้ะ
3 เนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ เผลอ ๆ นี่มา 3 ตัวตรง ๆ เลยเนาะแม่เนาะงวดนี้ แล้วหลังจากนั้นกี่วันแม่ถึงฝันว่ามีคนมากระซิบบอก?
อืม เมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
ทำไมไม่เอาห้าเก้าสามอีกหางหนึ่งแม่ก็เลยว่า
อืม
เอ๊ะมันเยอะแล้วนะ
อืม
กลัว FC ว่าเลขเยอะจะงงกัน
อื ม ครับ
อีกตัวเดียวก็ว่างี้
อ๋อ เพิ่นพูดอย่างงี้เลยใช่ไหมแม่
อืม
ทำไมไม่เอา 593 อีกตัวหนึ่ง อย่างงี้เนาะ
จ้ะกระซิบเบา
อืม แม่ก็เลยบอกว่ามันเยอะแล้ว เนาะ
ๆมันเยอะแล้วเลขมันก็หลายตัวแล้วเนาะ
แล้วเพื่อนก็เลยว่า เออ แล้ว
เสียงเสียงเหมือนพ่อ พ่ออาจารย์น้อย
อ๋อ
เสียง
ค่ะ
เสียงเหมือนพ่ออาจารย์น้อย
เหมือนสามีสิ เพิ่นเสียไปโดนแล้วบ่คะแม่
เสียตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อื
อืมค่ะ
ม ครับ
ตอน ตอนที่เพิ่นเสียเพิ่นอายุจักปีคะแม่
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เกิดเกิดปีขาน
อื
ศูนย์ห้า
ม ครับ อืม เสียงเหมือนพ่ออาจารย์น้อย
อืม ไม่แน่อะเนาะ
ปกติ
เพิ่นอาจจะกลับมาบอกโชคบอกลาภเนาะค่ะเนาะ
อืม แล้วแล้ว
คุณแม่เคยฝันเห็นเพิ่นประจำบ่คะแม่
ไม่ค่อย ถ้าฝันเห็นนะ ก็ตอนนั้นฝันเห็นเขาบอกว่า ตอนเราเสียนะอายุเราเท่าไหร่ ตอนนั้นมาออกสี่สอง
อื
อืม
อายุเขา
ม
ค่ะ
สี่สิบสองตอนเขาเสีย
อืม ครับผม
โอ้
อืมจำได้
อืมแต่ว่าเพื่อนเนี่ยมาบอกเป็นตัวเด้
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้กระซิบเบา
เออ คุณพ่อมาบอกเป็นตัวเลยนะครับ
ๆแม่ก็ว่า
ก็คือ
โอ้เถียงเขา
อืม
มันเยอะแล้วนะพ่อเองเลขหลายตัว
อืม
FC จะงงเรื่อง
เออ
เอาอีกหางเดียวก็พอ
เออ ไม่แน่มันอาจจะออกตัวที่คุณพ่อบอกก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
593 ใช่ไหมแม่
ห้าเก้าสาม
อืม แต่ว่าเลขตัวนี้เคยออก 3 ตัวใช่ไหมแม่ 593 เนี่ยเนาะ เคยออกอยู่งวดนั้น
เคยออกนะ
อืมใช่
563 593 ก็เคยออก
ตอนที่แอดมินยังไม่ได้มาทำคลิปเนาะ
ครับ
ก่อนสองงวดหรือยังไง
อืม
งวดหรือสองงวด
ครับผม
ห้าเก้าสามออกสามตัวตรง
593 อืม 593 ออก 3 ตัวตรง ๆ นะครับผม เลขคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ก็คือมาบอกเมื่อคืนนี้เนาะแม่เนาะ
สว่างเลยลุกหุงข้าวเจ็ดโมงอะดู
อืม
สินอนฝัน
เออ ลุกหุงข้าว 7 โมง
ไม่ทันพระเดิน
ฮะ
ไม่ทันพระบิณฑบาต
อ๋อ มัวแต่ฝันเนาะแม่เนาะ
มัวแต่ฝัน
อืม ครับ
ค่ะลูก
แล้วก็กลับไปให้ด้วยนะครับ 593 563 เนาะแม่เนาะ
ห้าหกสาม
ค่ะ
อืม ครับ แล้วส่วนตัวนี่ ส่วนตัวที่คุณแม่ ตัวเลขที่คุณแม่ปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดถึงโค้งสุดท้าย คุณแม่ชอบตัวไหนครับ?
ชอบชุดแรก
ชุดแรก ชุดแรกก็คือ 020 เนาะแม่เนาะ
จ้ะศูนย์สองศูนย์ก็หกเก้าตัวเน้นนะ
อืม
แม่เน้นศูนย์สองศูนย์หกเก้าแล้วก็ห้าสามแล้วก็เลขทูปตัดซื้อ
อืม
ส่วนเลขพ่อเขาบอกก็
ค่ะ
มันก็เหมือนกับห้าสามนั่นแหละ ถ้าตัดซื้อ
อืม ครับ แต่ไหน ๆ อืม พ่อ คุณพ่อมาบอกแล้ว ถ้าเราไม่เอาก็จะเสียดายเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาไว้ตัดซื้อเอา
อืม
อืม สมมุติว่าถ้ามันออกเดี๋ยวมันจะเสียดายนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จ้า
เทื่อมาตัวนี้เนาะ
เออ เพราะว่าเลข 593 นี่มันเคยออกนะครับ ส่วนใหญ่คนในครอบครัวเนี่ย มีใครเคยฝันเห็นมั่งแม่ หรือว่ามีแค่แม่คนเดียวครับที่ฝันเห็น?
แม่เคยฝันนานๆฝันทีแต่ลูกไม่รู้เขาฝันเห็นหรือไม่เคยถาม
อืม ครับ ๆ แล้วเวลาแม่ฝันเห็นส่วนใหญ่จะไม่เห็นเป็นรูปร่าง แต่ว่าจะจำเสียงได้
ก็เห็นเป็นตัวก็มี เห็นเป็นบางทีเขาไม่อยากให้เราเห็นเขาเขาก็กระซิบบอก
อืม อ๋อ ครับ ๆ
หลายครั้งแล้วนะ ถ้าท่าน ถ้าแกจะมาพูดน่ะ
อืม
มันก็ออกแต่จะได้แค่สองตัว
อ๋อ ครับ ครับผม อืม แล้วก็ถ้า ออกตัวนี้เนาะ จะได้ไปถวายผ้าไตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณพ่อเนาะแม่เนาะ
ทำบุญจ้ะ
อืม ทำบุญไปให้เพิ่นเนาะ แม่ ถ้ามันออกตัวนี้ 3 ตัวตรง ๆ นะครับผม จะได้มีบุญวาสนาร่วมกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตาเนี่ย ตานี่ก็ให้มาเหมือนกันในงวดนี้ได้ 783 ก็คือว่าไม่ได้ฝันเกี่ยวอะไรกับตาอีกใช่ไหมแม่?
ค่ะ
หรือว่า
ไม่เกี่ยวเลย ก็ฝันเห็นแต่ตำรวจจับสองคืนเท่านั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่าหลังจากที่ขอตามาวันนั้น คุณแม่ฝันว่าเห็นตำรวจจับ 2 คืนซ้อนเลย
ตำรวจจับใส่กุญแจมือแม่เลยสินั่ง
ค่ะ
อืม
เถียงกับตำรวจอยู่บ้านเนี่ยตรงนี้แหละ
อืม
มา
FC คอม
ครับ
จับเราทำไมอืมที่คอมเมนต์มาว่าเยอะอยู่แม่เปิดดู
เมนต์มาอยู่ค่ะแม่ ค่ะเพิ่นว่า อั่น คันให้มันมาตัวนี้เด้อ ตาสิได้สร้างศาลช่วยเนาะ สิได้ร่วมบุญเพิ่นว่านะคะ
เออ อืม เอานะครับ ตัวไหน 783 020 นี่แหละแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ แม่ว่าชอบไอ้ชุดแรกนั่นแหละ
เออ 020 เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
ห้าเก้าสามมันก็ถ้าตัดซื้อก็ห้าสามเก้าก็ได้
ครับ แล้วเลข
ห้าสาม
เลข เลขออกวันศุกร์ใช่ไหมแม่ มันจะเบิ้ลไหมแม่ มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลไหมครับงวดนี้?
ไหนจะเบิ่นอยู่นะ เบิ่นขาเลย
อืม ครับ ครับผม
ตามที่ที่เคยออก
ครับ เนาะ ยังไงก็ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับคุณแม่ คิดว่าเลขอยู่แล้วตัวที่ไปขอนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยมาเข้าฝันกระซิบบอกคุณแม่ว่า ตัวนี้ แล้วท่านได้บอกไหมแม่ว่ามันจะออก?
ก็บอกแล้ว ซื้อ ซื้อเอา แกบอกงี้ จะออกไหม ก็มาพูด ไม่พูดนั่งเงียบไม่บอก
ไม่ ไม่บอกเนาะว่าจะออกเนาะ บอกแค่ว่าตัวนี้นะ
ขอให้ออกเด้อว่างี้
เออ
ถามเขาเขาก็เงียบ
ครับ ครับ
บอกแล้วว่างี้แค่นั้น
ครับผม เพื่อนบอกแค่ว่า 593 อีกตัวหนึ่ง อย่างงี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ เอาอีกหางหนึ่ง
ครับ อีกหางหนึ่ง อืม ไม่เยอะหรอก อย่างงี้เนาะแม่เนาะ
ไม่เยอะหรอก
อืม เพราะว่าคุณแม่เนี่ยบอกว่ามันเยอะ
มันเยอะ
นะครับ
ค่ะ
น่ะสิ เลขหลายตัวแล้วเนาะ กลัว FC จะงง
เออ ครับครับผม
คันบ่เอาสามตัวก็มีเพิ่มมาแค่สองคู่เนาะ 59 กับ
59
93
จ้ะ
เพราะว่า 53 มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่พันธุ์มีเพิ่มมา 593 นะคะ แล้วก็อย่าลืมความฝันรอบแรก 2 0 2 0 6 9 6 8 แล้วก็มีเลขทูบ783 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ